สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่อง Home Hug ของเรานะครับ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆจากมันเทศนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเมนูขนมไข่เต่าหรือว่าปัจจุบันเรียกว่าขนมไข่นกกระทานะครับ ไปติดตามกันเลยนะครับว่ามีกรรมวิธีและขั้นตอนการทำอย่างไรนะครับ ไปติดตามกันเลย
ครับหลังจากที่เราทำความสะอาดมันเทศเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะนำมานึ่งโดยใช้ผ้าขาวบางห่อนะครับ แล้วเราจะนำไปนึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลาสามสิบนาทีครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ครับสำหรับมันเทศที่เรานึ่งสุกแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำพักทิ้งไว้ให้เย็นครับแล้วเราก็ไปดูวิธีการทำขนมไข่เต่าหรือขนมไข่นกกระทาต่อเลยครับครับขั้นตอนต่อไปคือการทำน้ำปูนใสครับเราใช้น้ำสะอาดครับใส่ในภาชนะแล้วก็น้ำปูนแดงครับนี่ครับผสมลงไปนะครับขยี้ลงไปอย่างนี้ครับให้ละลาย นี่ครับ นี่ก็คือวิธีการทำน้ำปูนใสครับคือใช้น้ำสะอาดแล้วก็น้ำปูนแดงที่เขาใช้เคี่ยวหมากนะครับซื้อตามท้องตลาดครับว่าปูนแดงครับแล้วก็น้ำปูนใสก็ผสมลงไปในน้ำสะอาดอย่างนี้ครับแล้วก็พักทิ้งไว้ให้นอนตะกอนของปูนนอนตัวลงนะครับแล้วเราก็จะรินเอาแต่น้ำใสๆข้างบนครับเพื่อนำมาใช้ในการทำขนมไข่เต่าครับ
ครับสำหรับวัตถุดิบและส่วนประกอบของการทำขนมไข่นกกระทาหรือว่าขนมไข่เต่านะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้นะครับ มันเทศนึ่งสุกนะครับ หนึ่งกิโลกรัม หัวกะทินะครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งร้อยกรัมครับ แป้งมันสำปะหลัง สี่ร้อยกรัมนะครับ ผงฟูหนึ่งช้อนชาครับ น้ำปูนใสเล็กน้อยนะครับ น้ำตาลทรายขาว สองร้อยห้าสิบกรัมครับ เกลือป่นเล็กน้อย แล้วก็งาขาว งาดำนะครับ สำหรับงาขาวกับกับงาดำนี้มีไม่มีก็ได้นะครับ ใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ และอันนี้นะครับ น้ำมันสำหรับทอดนะครับ นี่ก็คือส่วนประกอบในการทำ ขนมไข่เต่าหรือว่าขนมไข่นกกระทานะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อเลยนะครับ ว่าจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะนำมันเทศนะครับ ที่เรานึ่งสุกแล้วเทลงไปในอ่างผสม แล้วเราก็จะยีให้ละเอียดนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ นะครับ เราก็จะ ทำการ ยี มันเทศให้ละเอียดเลยนะครับ ครับหลังจากที่เรา ยีมันเทศหรือว่าขยำมันเทศให้ ละเอียดอย่างนี้นะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะพักไปก่อนนะครับ นี่ครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็คือการทำการผสมในส่วนของแป้งนะครับ เราจะใช้ เราก็จะนำแป้งมันสำปะหลังนะครับ ลงไปในอ่างผสมนะครับ ตามมาด้วย แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ ผงฟูนะครับ ใส่ลงไปในอ่างผสมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกลือเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับเล็กน้อย ผสมให้เข้ากัน แล้วเราก็จะใช้ หัวกะทินะครับ ค่อยๆเทลงไป แล้วก็ค่อยตะล่อมนะครับ แล้วก็เทลงไปจนหมดนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะ นำมันเทศบดนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะครับ ก็นวดส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเลยนะครับ ถ้าหากเรารู้สึกแป้งเรามันแข็งนะครับเราก็จะสามารถเติมน้ำปูนใสลงไปได้เล็กเล็กน้อยนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะค่อยนวดไปนะครับ จนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันดีนะครับไปติดตามกันเลยครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาของแป้งที่เรานวดได้ที่แล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการปั้นเป็นลูกกลมๆนะครับแล้วก็นำไปทอดนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับ
ครับหลังจากเรา ผสมผสมแป้งต่างๆเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนจะเอาก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามความชอบของคุณผู้ชมเลยครับเราก็จะทำอย่างนี้เรื่อยๆมาแป้งของเราจะหมดครับ นี่ครับเราก็จะนำแป้งปั้นเป็นกลมๆจากผสมแป้ง นี่ครับเราก็จะปั้นแป้งเป็นลูกกลมๆครับหน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้ครับเราก็จะปั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะผสมแป้งครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อครับ
นี่ก็คือหน้าตาขนมไข่เต่าไข่นกกระทานะครับ ซึ่งเราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาถึงขั้นตอนการเคลือบ เอ่อ งาขาวงาดำนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงครับ
ครับเราก็จะนำขนมไข่เต่าที่เราปั้นเสร็จแล้วนะครับมาเคลือบมาคลุกกับงาขาวงาดำครับเราก็ทำไปเรื่อยๆครับอย่างนี้ครับ สำหรับงาขาวงาดำนี้เราจะใส่ไม่ใส่ได้ครับแต่เราใส่ให้ดูมี texture มัน
ครับคุณผู้ชมทุกท่านนี่ก็คือหน้าตาของขนมไข่เต่าไข่นกกระทานะครับ ที่เราเคลือบงาขาวงาดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เรา เติมน้ำมันแล้วก็ตั้งกระทะจนร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำขนมไข่เต่าของเราลงทอดเลยนะครับ ติดตามเลยนะครับ ครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยลงไปนะครับสำหรับขนมไข่เต่าไข่นกกระทาของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันครับ ครับคุณผู้ชมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยลงไปแล้วนะครับสำหรับขนมไข่เต่าไข่นกกระทาของเรานะครับ หน้าตาน่ากินน่ากินครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรานะครับ และกดให้กำลังใจสามารถติชมช่องของเราได้ในใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าช่องของเราจะมีเรื่องราวดีๆ อะไรจะมานำเสนอคุณผู้ชมต่อไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอใช้คำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ